สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำปลาส้มค่ะ ปลาที่แม่คั่วไว้ล่ะค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆมื้อนี้แม่เหมียวสิพาเอาไปล้างแล้วก็ มาแช่ในน้ำ ข้าวมาหรือน้ำแช่ข้าวเหนียวที่แม่เหมียวแช่ข้าวไว้เมื่อคืนค่ะณตอนนี้แม่เหมียวก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ค่ะ นี่ค่ะเพราะว่ามื้อนี้แม่เหมียวสิใส่ข้าวเหนียว เฮ็ดปลาส้มค่ะแล้วก็ใส่ยัดใส่ในท้องเพิ่นน่ะนะคะระหว่างที่เฮารอข้าวเหนียวสุกเฮาก็เอาปลาส้มไปล้างกันเลยค่ะแล้วก็แช่ไว้ในน้ำ แช่ข้าวนี่เลยนะคะขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงค่ะหรือนานกว่านั้นได้ก็ดีค่ะเพราะว่าจะทำให้ตัวปลาแข็งแม่เมจะพาเอาปลาไปล้างค่ะ เอามาทำการล้างปลาทั้งหมดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลาของเฮามือนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆค่ะ ล้างปลากันเลยนะวิธีล้างปลาต้องล้างตรงเหงือกปลาทั้งสองข้างให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ไปล้างตรงท้องให้สะอาดค่ะนี่ค่ะ ต้องล้างท้องปลาแบบนี้ให้สะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาล้างปลาบ่สะอาดเดี๋ยวเวลาเฮาไปทำปลาส้ม ปลาเฮาจะเน่าค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ก็ได้สะอาดแล้ว เดี๋ยวจังไดแม่เหมียวขอล้างปลาให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะคะ ล้างปลารอบแรกเสร็จแล้วนะคะเฮามาล้างรอบสองเลยค่ะแบบแบบด่วนๆเลยค่ะรอบสองนี่บ่ล้างเยอะนะคะเพราะว่าเฮาล้างสะอาดแล้วค่ะ ปลาได้ล้างเสร็จแล้วค่ะเป็นจังไดจ้างามบ่โตปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเอาเดี๋ยวจังไดแม่เหมียวสินำไปแช่ในน้ำแช่เข่าเลยนะคะที่แม่เหมียวเตรียมไว้นะคะ นี่น้ำแช่เข่าเหนียวไว้เมื่อคืนนะคะแม่เหมียวก็จะนำปลาทั้งหมดมาแช่เลยนะคะ การที่เฮาได้นำปลา มาแช่น้ำน้ำแช่เข่าไว้แบบนี้น้ำแช่เข่านี่น้ำเศร้าเข่านี่ทำให้ตัวปลาแข็งนะคะซอยให้ตัวปลาแข็งค่ะเวลาเฮาไปคั่นส้ม ปลาเฮาก็จะเป็นตัวแข็งดีๆนะคะแล้วก็จะมีความเป็นเนื้อปลาสีแดงๆนะคะน้ำเข้ามาตัวนี้ซอยได้ค่ะจะเอาถุงใส่น้ำทับเพื่อไว้นะคะให้ตัวปลาเพื่อนได้ ได้ ได้จมลงนะคะ นี่ แม่เหมียวก็แช่เพิ่นไว้แบบนี้นะคะ สักพักหนึ่งแต่ว่าต้องขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจังใดเฮาจังมาเบิ่งกันค่ะ ส่วนทั้งนี้แม่เหมียวก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เฮารอข้าวเหนียวสุกแล้วก็ข้าวเหนียวเย็นเฮาไปแกะกระเทียมแล้วก็โขลกรอเลยค่ะ หลังจากเฮาแช่ปลาในน้ำซาวข้าวแล้วครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เฮาก็จะมาเก็บปลาขึ้นเลยค่ะ เฮาเก็บปลาเลยนะคะ สะออนโตปลาค่ะเพิ่นแดงดีดีเบิ่งนะคะเนื้อปลาข้างใน จะแข็งแล้วก็แดงดีค่ะ นี่ค่ะ เฮาจะบ่ล้างน้ำอีกแล้วนะคะ ให้น้ำสะเด็ดแล้วเฮาก็จะไปทำการหมักกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวก็ได้มานั่งอยู่พื้นนะคะเฮาก็มาเริ่มทาเกลือปลาเลยนะคะ แม่เหมียวก็จะทยอยโรยเกลือแบบนี้นะคะโรยใส่ตัวเพิ่นทั้งสองข้างนะคะโรยบางๆแล้วก็เอาใส่ไปในท้อง ท้องเพิ่นน้ำนะคะท้องตัวปลาน้ำ นี่ค่ะ โรยไปโรยไปแบบนี้นะคะแม่เหมียวก็จะเฮ็ดจังซี่ไปจนเสร็จนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวขอทำให้เสร็จก่อนนะคะค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะตอนนี้แม่เหมียวก็ได้ทาเกลือใส่ปลาครบทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นแม่เหมียวจะใส่ชูรสไปนิดนึงค่ะ แต่ถ้าผู้ใดบ่มาบ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะนี่ค่ะแม่เหมียวจะใส่ไป แม่เหมียวเพิ่มความนัวให้เพิ่นนิดนึงค่ะ แล้วมื้อนี้ อากาศข้างนอกบ้านแม่เหมียวนี่ อากาศครึ้มอากาศบ่ร้อนค่ะแม่เหมียวย่านปลาเน่า ย่านควบคุมอุณหภูมิความร้อนบ่ได้แม่เหมียวจะเติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะมื้อนี้แต่ถ้าทำในช่วงที่อากาศร้อนดีเบิดมื้อบ่ต้องใส่แล้วค่ะแม่เหมียวใส่ไป ซ้อนน้อยนึงแบบนี้นะคะซ้อนซ่านะคะโรยเพิ่นไปเลยค่ะ น้ำตาลซอยให้คุมอุณหภูมิ ความร้อนความเปรี้ยวของ ของปลานะคะจากนั้น เราก็จะมากดตัวปลากันเลยนะคะ เราจะค่อยๆเลี้ยงจากล่างขึ้นมากดแบบนี้นะคะ เราจะกดแบบนี้ไปสักพักนะคะกดแห้งๆได้เลยนะคะบ่ต้องย่านตัวปลาหัก เพราะว่า ตัวปลาของเฮามันแข็งเนื้อแข็งเรากดไปเลยค่ะบ่ต้องย่านเนื้อปลามุนค่ะ เพราะว่าเฮาต้องการกดให้ ปะเกลือเข้ากันในเนื้อปลานะคะ เฮาก็จะหมุนเวียนเอาปลาด้านล่างขึ้นมากดนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวขอกดไปสักพักนะคะ หลังจากที่แม่เหมียวกดตัวปลามาได้สักพักแล้วนะคะประมาณห้านาทีละค่ะโดยที่แม่เหมียวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเฮาก็จะพอละค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะนำตัวปลามากดใส่กันแบบนี้ค่ะ เกลือต่างๆแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่เราใส่ไปเพิ่นก็ละลายแล้วค่ะ จากนั้น แม่เหมียวก็จะนำข้าวที่เราเตรียมไว้มาลงใส่น้ำเกลือน้ำเครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ในกะละมังนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็บี้บี้เลยนะคะกระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงเลยค่ะคลุกกระเทียมกับข้าวให้เข้ากันเลยนะคะ เพื่อเติมรสชาติของข้าวกับกระเทียมแม่เหมียวจะเติมเกลือไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมชูรสไปนิดนึงนะคะ และแม่เหมียวจะเติมน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะคะเพราะว่าข้าวต่างๆนี่แม่เหมียวจะยัดใส่ในท้องปลา ก็มันก็จะได้ซอยให้ปลาด้านในเฮาส้มนะคะแล้วก็ข้าวนี่ก็จะมีรสชาติความนัวความแซ่บไปในโตเลยค่ะข้าวกับกระเทียมเครื่องปรุงต่างๆเฮาก็ได้ผสมเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเฮานำมาใส่ตัวปลากันเลยค่ะเฮาจะเอามาทาตัวปลาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเก็บปลาลงมาทางนี้ก่อนค่ะเพื่อที่เฮาจะได้มีที่ว่างนะคะ หยิบตัวปลามาแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เข่านี่ถูถูถูน้ำ น้ำร่องปลาแบบนี้ทุกโตนะคะ นี่ค่ะ เพื่อที่ว่าเฮาต้องการให้เข่าเขาไปอยู่ในช่องที่เฮาพาพานะคะเราตรงกลาง แม่เหมียวก็จะเอาเข่ายัดใส่แบบนี้ทุกโตนะคะแล้วเฮาก็จะบีบบีบเพิ่นแบบนี้ค่ะ แม่เหมียวก็จะเฮ็ดจังซี่ไปจนเสร็จนะคะตอนนี้แม่เหมียวก็ได้เอาเข่าก็ใส่ในท้องปลาทุกตัวแล้วนะคะแม่เหมียวก็จะมากดอีกนิดนึงค่ะ กดอีกสักพักค่ะ นี่ค่ะ กดแบบนี้นะคะ กดเพื่อว่าเฮาให้เข่า เข่ากับเครื่องปรุงนี่แน่นๆใส่กันนะแน่นในตัวปลานะคะแม่เหมียวจะเลื่อนเอาด้านล่างขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะเอ็ดบ่โดนค่ะตัวนี้หรือว่าสักห้านาทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าปลาส้มนี่เฮากดนานใดเท่าไหร่แห่งดีค่ะเพื่อที่จะให้ตัวปลาเพิ่นแข็งเพิ่นแน่นดี เพราะฉะนั้นคันสิว่ากดโดนไปก็บ่มีผลหยังค่ะกดไปเลยค่ะแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเฮาก็มากดเพิ่นใส่กันแบบนี้ค่ะ เอาท้องเพิ่นกดใส่กันแบบนี้นะคะ เฮาก็จะเฮ็ดจังซี่ไปจนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลาส้มของเฮาก็ได้เสร็จแล้วค่ะเหลือแค่ เฮาเอามาเลี้ยงใส่กล่องค่ะเฮาก็มาเลี้ยงปลาลงกล่องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวก็จะเลี้ยงทั้งเข่าทั้งหยังลงไปน้ำกันเลยนะคะ พอเข่านี่จะไปซอยให้เพิ่นสมเร็วนะคะให้ปลาสมเร็วเฮาบ่ต้องเอาออกนะคะให้ ให้เพิ่นไปอยู่น้ำกันน้ำปลาเลยค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้เลี้ยงปลาใส่กล่องแล้วนะคะ โดยที่แม่เหมียวแบ่งเป็นสองกล่องค่ะ ตอนแรกแม่เหมียวว่าจะใส่กล่องเดียว ปลาเพิ่นมีความแน่นไป เพื่อว่าถ้ามันมีความเปรี้ยวความส้มแล้วจะมีน้ำล้นขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้ น้ำล้นกล่องเกินไปแม่เหมียวก็เลยแบ่งเป็นสองกล่องค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เฮาก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ การทำปลาส้มของเราวันนี้ จากนั้นแม่เหมียวก็สิปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝากล่องไว้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากปิดฝาแล้ว แม่เหมียวก็จะตั้งไว้ในครัวนี่แหละนะคะ รออีกสามวันเฮามาเปิดเบิ่งกันค่ะ ว่าปลาส้มเฮาจะ สำเร็จบ่นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวมาโชว์ให้เบิ่งค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเฮ็ดเป็นบ่หรือยากเกินไปบ่ นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ